สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็ตามชื่อคลิปที่บอกไว้นะฮะ ก็คือจากตรงนี้ไปเนี่ยผมจะ ไม่อยู่ประจำการ Channel อาจจะรวมถึงเพจ Facebook ด้วยนะฮะ ก็ จะไม่ได้อยู่ประจำการประมาณ กี่วันนะ23ถึง10อันนี้23มิถุนายนถึง10กรกฎาคมกี่วัน20ช่างเถอะขี้เกียจนับ นั่นแหละนะฮะ เพราะงั้นก็ คือ อย่าเพิ่งหนีไปไหนเนาะ <laughs> ขอร้องเพราะว่า ผมเจอปัญหานี้หลายรอบแล้ว channel ร้างสุดท้ายคนก็หาย จ <laughs> ริงๆผมกลัวนะ กลัวคนหายอะไรอย่างเงี้ย ก็ เลย ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้เข้าใจว่าคือตอนนี้ผมจะมีการเข้าค่ายนะฮะ ผมก็คือเด็กมหาลัยคนหนึ่งผมเป็นเด็กมหาลัยคนหนึ่งเพราะงั้นก็จะมีค่าย summer camp อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะมีค่าย summer camp ช่วงวันที่ 23 มิถุนายนถึง 10 กรกฎาคม ก็ คลิปเกมต่างๆก็จะขอให้เราไปก่อนก็ ถ้ามันมีอะไรน่าสนใจในการเข้าค่ายผมเนี่ย ผมอาจจะเอามาโพสต์ลงในแฟนเพจซึ่ง ผมวางลิงก์ไว้แล้วที่ ใต้คลิปนี้นะฮะ คุณก็ถ้าอยากจะลองติดตามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตผมช่วง summer camp ก็คุณลองไปดูกันได้ในเพจนะฮะ ก็ ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะ บอกข่าวยังไง คือไอ้คันจะมาพูดเฉยๆเนี่ยมันก็ นิ่งๆไปผมเลยแต่ใจลองเล่นเกมนี้ดู คือพูดตามตรงว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาก่อนนะ รู้ว่ามันคิดมานานแล้ว แต่ไม่ได้เล่นสักที สุดท้ายนี่แหละเพิ่งมีโอกาสได้มาเล่น ตอนแรกผมไม่เข้าใจนะว่าไอ้เกมนี้มันสนุกยังไง เล่นไปได้มา เฮ้ย นี่มันสนุกอะ <laughs> มันสนุก คือมันสนุกแบบ มันไม่รู้ว่ามันจะสนุกอะมันต้องมาเล่นเอง คือแบบ เกมมัน ยังไงดี เหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็กอะอย่างนั้นอะ แบบเหมือนเราแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำ น้องไข่มุกนี่ใคร น้องไข่มุกนี่ใคร คือผมไม่รู้ว่านี่เป็นเซิร์ฟอะไรนะ เซิร์ฟเกาหลีไง เพราะว่าผมรู้สึกว่าเกาหลีเยอะมาก แล้วเกาหลีแต่ละคนก็น่ากลัวมากๆด้วย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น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  ใจเย็นไม่อะไรหรอก แต่ถ้าผมสังเกตนะมันหลายคนมันมี skin ด้วย แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำกันยังไงเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับ skin มันมากหรอก ไอ้ เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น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 ไอ้เกาหลีนี่ใครเนี่ยมันตามผมมานานแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น นี่ไม่ได้ละลานใครเลยนะเนี่ยผมเก็บของผมอยู่เนี่ยเก็บไอ้เม็ดหลากสีนี่อยู่คนเดียวเนี่ย แทบไม่ได้กินไข่เลยเนี่ย รู้ว่ายังไม่มีปัญญาไปกินไข่เอ้า เมื่อกี้ผมเพิ่งกินไข่เข้าไปหรือเปล่า เหมือนวิ่งตรงแนวมาเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเห็นอันดับ7ไหม <laughs> คนไทยหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โหติดอันดับบิลบอร์ดอย่างนี้ ควรภูมิใจไหมเนี่ย มีคนไทยติด leaderboard ครับแม่ เอาหายแล้วครับเอามาแล้วครับอันดับ10เดี๋ยวแดกสิจ้าเฮ้ยเฮ้ยพูดงี้ท้าทายท้าทายอำนาจเอาเฮ้ยไม่โดนไม่โดน <laughs> ไม่โดนน้องไข่มุดน้องไข่มุดน้องไข่โอ้ยเฮ้ยไอจุดจุดจุดนี่ไข่เนี่ย ก่อร่างสร้างตัวก่อนก่อร่างสร้างตัวก่อนน้องไข่มุกอย่าเพิ่งสน น้องไข่มุกอย่าเพิ่งสนก่อร่างสร้างตัวก่อนตอนนี้ น้องไข่มุกอย่าเพิ่งสนแต่มีโอกาสก็กินสิ <laughs> That French guy ฝรั่งเศสเหรอ เพราะคนจีนใช่ไหมเนี่ยเออนี่ โอ้ ปากีสถาน ชึบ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  คือผมรู้วิธีแยกร่างนะแต่ไม่วิกลับมาแล้วรู้วิธีแยกร่างแต่ไม่รู้วิธีกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวที่ไว้สักพักมันก็กลับมาเองผมก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสมากเริ่มมีการระรานชาวบ้านและตัวผม เนี่ยจะกินแต่พลาดเหมือนกันใช่ไหมล่ะเองอะฮะ คือไอตัวเหลี่ยมๆนี่มันคืออะไรไอตัวที่มันเหลี่ยมๆคล้ายๆ พระอาทิตย์สีเขียวอะไรเนี่ยคือ เห็นมันเหลี่ยมๆผมก็เลยไม่กล้ากิน นะ อิลูมิเนติ อะไรเนี่ยอิลูมิเนติ ลัทธินี้ดังเหลือเกิน อ้าวไอ คนไทยหรือเปล่าหายไปไหนแล้ว อิลูอิลูอิลูเสร็จผมเรียบร้อยแล้วครับแย่ คนเกาหลีต้องขัดขวางมันก่อนที่มันจะยิ่งใหญ่ ตัดกำลัง <laughs> ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนอะไรรู้ป่ะผมรู้สึกเหมือนผมเป็นตัวอะมีบา แยกตัวซะ แล้วเมื่อไหร่เราจะกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันสักทีล่ะ คือตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่า ไม่ใช่ตัวใหญ่คือมันไวขึ้นนะแต่ว่า อยู่ระดับขนาดนี้คือน่ากลัวนะ โดนกินง่ายมาก อยากรู้เหลือเกินเอ้าคนไทยหรือเปล่ากลับมาแล้วเฮ้ย ตอนนี้อยากรู้มากว่าไอ้พวกภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นอะไรภาษาจีนเนี่ย ที่เขาตั้งชื่อกันนี่มันแปลว่าอะไรมั่งอยากรู้มากเลย689โอ้โหน้องไข่มุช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 ของเรามาไกลมากๆครับ <laughs> โอ้ยโอ้ย689กับอันนี้จะใครจะกินใคร อ้าว689มันโอ้ยโอ้ยเจอกี้เบอร์กี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมาสองเลยผมมันมาใหญ่ อันนี้เมื่อพวกเอสองคนกำลังกินกันถ้าว่างๆพี่กินด้วยอ่ะมาดิ ไต้หวันเหลียง พระเจ้าพระเจ้าเดี๋ยวก็จะกินพระเจ้าให้ดูเดี๋ยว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  โอ้ย โอ้โหโอ้ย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 ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ ไม่สู้ไม่สู้ โอ้ปากีสถานแล้วอุ้ยคนไทยหรือเปล่าอันดับ2แล้ว ไปมาแทนที่ผมจะมาเล่นตัวนี้คนดูเหมือนผมมาเล่น ชีวประวัติผมเหมือนผมมาดูชีวประวัติไอ้คนไทยหรือเปล่าอะไรนี่ไงชอบกด เฮ้ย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 ไอ้เจอร์กี้เบอร์กี้นี่เองเป็นใครไม่รู้นะแต่ใจเย็นอย่าอย่าฉันเองอย่าอย่าอย่าไม่ดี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 อีฮาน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 ฮาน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 แรปแรป เหมือนผมอยู่กลางดงอะไรสักอย่างอะตอนเนี้ย โอ้ยวิเวียน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคลงมาได้ละ โอ้ยาโอ้เรียวเรียวเรียว โอ้เรียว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 โอ้เรียวเอาไม่โดนอีกแวบแวบแวบเซ็ตเซ็ตเซ็ตกลับ เริ่มระรานชาวบ้านแล้วนะครับ <laughs> พลังอำนาจเริ่มมี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เกาหลีนี่มัน กะมาแรปกันใช่ไหมเนี่ย กะมาแรปกันเหรอคิดจะแรปกันเหรอฮะฮะพี่หลีพี่หลีจะแรปกันเหรอ โหแต่เสี่ยงเนี่ยเพราะว่าผมก็มีสิทธิ์โดนพี่โอ้ดูพี่หลี <laughs> พี่หลีโดนพี่หลีแรปไปแล้ว โอ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่อย่าไม่ยอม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  นี่กูอยู่กลางดงอะไรโอ้ย กลับมารวมเป็นหนึ่งเดียวกันเถอะ ไม่งั้นไม่รอด โดนแดรกแน่นอน โอ้โห มันเหมือน <laughs> ชีวิตเนาะ โอ้ย เฮ้ยกลับไปดูคนไทยหรือเปล่านี่คืออันดับ2แล้วฮะเนี่ย เฮ้ยจึ๊ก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 เดี๋ยวปากีสถานปากีสถานกี่ปากีสถานดีไหมไม่ได้หรอกต้อง ถ้า offshoot ออกไปก็ ไม่น่าจะพอ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้โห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  ซุปกะกาวแก๊กเตรียมจะแดกกูแล้ว โอ้ย ผมเลยอยากเห็นนี่คนไทยหรือเปล่าตอนนี้เจอเลยคือตอนนี้มันใหญ่ขนาดไหนอะ อันดับที่3แล้ว โอ้ยอ้าวไม่โดนไม่โดนเอื้อเอื้อเอื้อพลาดเลยกูโอ้โหเสี่ยงละเสี่ยงละ เราดูไหมเข้าไอ้นี่เป็นไงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่น่าเลยกูโอ้โอ้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไอตัวเล็กเราก็ไปอย่างไวนะไอโอ้ยโอ้โหรู้สึก เหมือน รักษามาอย่างดีดูดิผมเหลืออะไร โอ้ โอ้ย โอเค ไอ้สามตัวน้อยนี่กลับมามึงกลับมา ชีวิตกูจะไม่ปลอดภัยโอ้โหโดนขนาบขนาบ ไอ้ซุปนี่จ้าดาดา โอ้ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดีมากแฟบ อร่อยเอาเฮ้ยอร่อยอร่อยเลยอร่อยเลยอร่อยเลยแน่ ดีมากมาเป็นอาหารกูซะอุ้ยสเปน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  อุ้ยอุ้ยสเปนมันอุ้ย สเปนมันเอาจริงหวังแดกเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตึกตึกวันนาบิ๊กวันนาบิ๊กไม่ต้องมาบิ๊กกับกูอึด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  แฟบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอจีนจีนนี่มาแรง เฮ้ยแต่ก็ไม่เข้าใจว่าผมจะไปตายตอนไหนเหมือนกันเนี่ย ฟับ อร่อยละ อร่อยละไอ้วันนาบิ๊กยาวันนาบิ๊กยา เฮ้ยเฮ้ยไอ้ หลวงจีนยาหลวงจีนยาหลวงจีนโอ้ยโอ้ยแล้วเนี่ยเราเนี่ยคนไทยคนไทยหรือเปล่าคนไทยเกลียดแดะ โอเค คือว่าก่อร่างสร้างตัวมาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุนคนไทยโอเคฮะ ก็จบแต่เท่านี้แล้วกันเพราะยังไงจุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือตั้งใจที่จะมาประกาศให้รู้ว่า ผมไม่อยู่นะ 23 มิถุนายนถึง 10 กรกฎาคม อยากดูคลิปก็ขอความกรุณารอหน่อยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีเกมที่อยากจะ request ให้ผมเล่นก็มาบอกได้เลยนะฮะทางแฟนเพจ ผมก็จะคอยอัปเดตเพจเป็นระยะระยะแล้วก็จะคอยเช็คนะฮะถ้าเกิดว่ามีใครอยากให้เล่นเกมอะไรคุณลองแนะนำมาเพราะว่าตอนนี้โปรเจกต์ผมว่างอยู่1อัน นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะ cast เกมอะไรก็ลองแนะนำกันมานะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ ไว้เจอกันวันที่10